สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปฟังสองสาวเมาส์มอยกันหน่อยค่ะเวลาที่เขาเมาส์มอยอยู่ต่อหน้าเทพารักษ์อา เทวดาลูกเทวดาที่อารักขาเขาเขาเหมือนจะพูดได้ หลุดเยอะโดยที่ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นไปฟังค่ะ
ทั้งภรรยาเขาทั้งแฟนเขาทั้งทั้ง
ใช่
ทั้งแฟนเขาทั้งตั้ม
สองคนใช่ใช่
เสนอให้ลูกชายเป็นกี่คนครับให้เป็นลูกบุญธรรมให้คนเดียว
คนเดียวค่ะน้องน้องเป็นคนน้องน้องคนเล็กค่ะ
ประมาณเดือนไหนครับ
โรงเรียนช่วงเรียนปิดเทอม ปิดเทอมของ
เมษาหกหก
ของของที่นี่อะค่ะ
ที่
แล้วช่วงนั้นทนายตั้มก็ยังเป็นผู้จัดการมรดกอยู่
เป็นค่ะเขาเอาไปเก็บไว้หนึ่งฉบับที่เขา
เขาเก็บแล้วเขาให้เราไหม
ให้พี่อ้อยหนึ่งฉบับ
ทีนี้เขาก็จะให้ลูกเป็นลูกบุญธรรมแต่ไม่สำเร็จถูกไหม
ค่ะ
ตอนประมาณเมษาหกหก
น้องน้องของน้องบอลไม่ยอม
น้องเขาไม่ยอม
ไม่ยอม พอไม่ยอมเสร็จเนี่ยมันมี
เพราะ พี่ก็บอกตั้มกับเดือนไปว่าน้องเขาไม่ยอมเพราะตามกฎกฎหมายฝรั่งเศสแล้วในเมื่อเรามีบุตรที่สืบสายเลือดแล้วก็
น้องเขาไม่ยอม
เขาจะต้องให้ลูกรับรับรองด้วยว่าแม่จะจะโอเคกับแม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลูกเขาไม่โอเคด้วยเขาบอกเขาไม่ยอม
ใครเป็นคนเสนอไอเดียเรื่องจะเอา
ลูกเป็นลูกบุญธรรม
ลูกตั้มไปเป็นลูกบุญธรรม
ก็
ทางภรรยา
ตั้มตั้มเป็นคนผุดตั้มตั้มเป็นคนเสนอเอง
ตั้มเลย
อืม
เป็นคนเสนอเอาอย่างนี้ไหมพี่อ้อยให้ให้น้องเป็นลูกบุญธรรม
อืมแล้วภรรยาเขามีมาสวนมาพูดอะไรได้ไหมอืม
แค่นั้นแหละ ก็อยู่ด้วยเขาอยู่ด้วยกัน เขาอยู่ด้วยกัน
ค่ะในฐานะที่ทนายตั้มและก็คุณเดือนที่ถูกพาดพิงนะคะโดยผู้หญิงสองคนนี้อ้อยกับน้อยพูดถึงเรื่องการ ยัดเยียดลูกชายคนเล็กให้เป็นบุตรบุญธรรมในฐานะที่สองคนที่ถูกพาดพิง ไม่สามารถออกมาช่อยๆต่อยหอยได้ดิฉัน เป็นคนที่พอจะรู้เรื่องนี้อยู่บ้างเพราะทนายตั้มได้พูดคุย ให้ฟังอยู่บ้างเกี่ยวกับการที่ลูกจะไปเรียนที่ฝรั่งเศสอย่าลืมว่าดิฉันอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วดิฉันเป็นป้าที่ทนายตั้ม จะมาสอบถามเสมอเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายบางข้อเรื่องราวบางเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องโรงเรียน ก่อนที่อ้อยจะไปรู้จักกับทนายตั้ม เราเคยแพลนการเที่ยวฝรั่งเศสแบบง่ายๆแบบทริปไม่ต้องอะไรมากมายแต่ได้เข้าถึงขับรถเที่ยวเองตามสไตล์ของทนายตั้มที่ชอบเที่ยวนี่นะคะ เราก็เคยได้คุยกันอยู่แต่ตอนนั้นติดโควิดจนกระทั่ง มาได้จริงๆก็ปรากฏว่าก็ได้รู้จักกับอ้อยแล้วและดิฉันก็ได้ไปเจออ้อยกับดาวิดในการที่ไปพบทนายตั้มครั้งนั้นในครั้งที่มีการเดินเลือกซื้อข้าวของ มาตาม ใบสั่งที่ บิ๊กโจ๊กอยากได้เสื้อ เอ่อยี่ห้อ Le Coq Sportif เพราะบิ๊กโจ๊กเป็นนักเทนนิสแล้วก็เลยชอบยี่ห้อที่นักเทนนิสเขาใส่กัน ถ้าใครไปประเทศไหนอะไรยังไงก็จะมีการฝากซื้อของพื้นอันนั้นไม่ใช่ของแบบยี่ห้อที่มันแพงสุดลิ้มทิ่มประตูนะคะแต่เป็นของที่เป็น ของพื้นๆของประเทศนั้นๆจริงๆที่ นักกีฬาจะใส่กันนะคะ ก็ครั้งนั้นก็ได้เจออ้อยได้รู้จักเป็นครั้งแรกได้เห็นอ้อยกับสามีเป็นครั้งแรกแต่ก็เป็นช่วงเวลา สั้นๆ สักครึ่งวันไม่ได้ มากไปกว่านั้น ทีนี้ในเรื่องที่อ้อยมาเล่าว่าตั้มกับเดือนเนี่ย เป็นคนเอ่ยปากเป็นคนเริ่มต้นเป็นสารตั้งต้นในการจะให้ลูกคนเล็กไปเป็นบุตรบุญธรรมของอ้อยอย่าลืมว่าคนที่พูดถึงเรื่องการเอาลูกเขาไปเลี้ยงเป็นคนแรกคือตัวอ้อยเองในสมัยที่หนึ่งปีก่อนหน้านั้น ตอนที่อ้อยปรากฏตัวในสื่อ ในสื่อจริงๆในสังคมโซเชียลของไทยเป็นครั้งแรกนะคะ อ้อยเดินไปตามถนนเดินไปทางไหนไม่มีใครรู้จักว่าคนนี้คือเศรษฐีมหาเศรษฐี ห้าพัน ล้าน ตอนนี้รู้สึกเงินของอ้อยมันจะกลายเป็น หกพัน ล้านไปแล้วนะคะพูดไปพูดมากูว่าถึงหมื่น ไอ้ที่บอกว่าได้เงินเป็น double เนี่ยไม่ใช่ค่ะเงินที่อ้อยได้ให้ดูตามเช็คที่อ้อยกับผัวไปถ่ายรูปดิฉันเคยเอามาให้ดูแล้วแต่ไอ้ดาวสองดาวเนี่ยเป็นตัวบอกเกณฑ์ คนที่ถูก เลือกตัวแรกแล้วถูกแค่ เท่านั้นตัวแล้วก็มีดาวเดียวมันจะได้อีกอย่างหนึ่งมันเป็นสัดส่วนของความน่าจะเป็นนะคะไอ้สองดาวไม่ใช่หมายถึงได้ double นะคะ ตัวที่ได้คือได้ตามป้ายที่เขาเขียนหนึ่งล้านห้า เอ่อหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดล้านค่ะไม่ใช่หนึ่งล้านหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดล้านยูโรแล้วมีเศษอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมแต่คือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดล้านไม่ได้เป็นสองเท่าของหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดล้านตามที่หลายคนเอาไปพูดและเข้าใจนะคะแต่ดิฉันไม่รู้ว่าหลายคนเอาไปพูดที่พูดตามสิ่งที่อ้อยพูดหรือเปล่าเพราะพิสูจน์ได้หลายครั้งแล้วว่าสิ่งที่อ้อยพูดไม่ได้เป็นความจริงเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายการรับบุตรบุญธรรมนี่ก็เช่นกันค่ะ เรื่องนี้เท่าที่ดิฉันทราบในตั้งแต่ตอนต้นอ้อยเป็นคน ออกสื่อกับทุกๆคนในวันนั้นเป็นครั้งแรกว่าเป็นคนที่ฟินองเซียเป็นคนที่ ดูแลทนายตั้มทนายตั้มไม่ได้ได้เงินมาจากการ ไป ทำเว็บพนัน เรื่องคุณชูวิทย์ตอนนั้นว่าทนายตั้มอูฟูรวยขึ้นมา เพราะว่าไปยุ่งกับเว็บพนันอ้อยก็เลยเสนอตัวว่าเดี๋ยวพี่จะมาการันตีให้ดิฉันยังจำได้ว่าดิฉันทักตั้มไปว่า คุณผู้หญิงเขาจะไม่ลำบากเหรอเดี๋ยวคุณผู้หญิงเขาจะโดนขุดนะ คนมันขุดกันก็รู้อยู่แล้วก็โดนขุดจริงๆโดนออยสีโดนเพจนู้นเพจนี้ขุดสารพัดว่าจริงหรือเปล่าอ้อยไปทำอะไรมาตอนนั้นก็ด่าอ้อยกันเละเทะ จนอ้อยถึงขั้นให้เลขา มาคุยกับดิฉันหรือเลขามาคุยเองโดยพลการไม่ทราบแต่มี ความเห็นว่าอยากจะฟ้องไอ้พวกที่ขุดอยากจะฟ้องออยสีใครที่นั่นนี่ที่เอาไปแขวน ที่ดิฉันได้คุยกับน้อยนะคะ ใน inbox ของ Facebook ตอนนั้นอ้อยเป็นคน เล่าเองว่าจะซื้ออพาร์ตเมนต์นี้และจะให้ลูกๆทั้งสามของทนายตั้มมาอยู่มาเรียนที่ฝรั่งเศสโดยคุณดาวก็จะมาอยู่ด้วย ทั้งสามจะมาเรียนที่ฝรั่งเศสแล้วดิฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงมายังไงลูกคนโตถึงไปเรียนที่นิวซีแลนด์ตอนนั้นดิฉันเข้าใจว่าจะมาเรียนฝรั่งเศสก็ยังพูดคุยกันอยู่ ทนายตั้มบอกว่า อยากให้ลูกเรียนกฎหมายเพราะกฎหมายฝรั่งเศสเนี่ยถือว่าเป็นกฎเอ่อเป็นประเทศที่เป็นต้นแบบต้นฉบับของ ทางเรื่องกฎหมายดิฉันก็แนะนำไปว่าลาซอกบอนน่าจะดีมีชื่อเสียงด้วย ก็คุยกันหลังจากนั้นปรากฏว่าน้องก็ไปไปเรียนที่อื่นก็ไม่ได้พูดกันถึงตรงนั้นอีกแต่เรื่องที่อยากจะเอาลูกของทนายตั้มมาเลี้ยงดูปูเสื่อมา ดูแลให้ได้การศึกษาที่ฝรั่งเศสออกจากปากอ้อยเป็นคนแรกนะคะ ในตอนนั้นแต่วันนี้กลายเป็นว่าตั้มกับเมียอยากยัดเยียดให้ ทีนี้กลางปีหกหกเนี่ย ก่อนหน้าที่มีการถามเรื่องกฎหมายพินัยกรรมของฝรั่งเศสอะไรเป็นยังไงดิฉันก็ได้พูดคุยกับทนายตั้มไปแล้วก๊อปข้อกฎหมายไปให้ดูแปลไปให้ด้วย ก็มีการถามว่า โรงเรียนที่ฝรั่งเศสเป็นยังไงโดยเฉพาะที่ซัสบูร์กที่ อ้อยกับสามีมีบ้านช่องห้องหออยู่ที่นี่ ก็มีการบอกว่าพี่อ้อยอยากจะให้ลูกคนเล็กเนี่ยไปเรียน ฉันก็ยังท้วงว่ายังเล็กอยู่ไหมจะมาอยู่คนเดียวได้ยังไงเขาก็บอกว่าคุณป้าจะมาด้วย ก็จะหากัน ดิฉันยังแนะนำว่า อยู่ทางนู้นให้ลูกเรียนภาษาฝรั่งเศสไปก่อน หาติวเตอร์หาอะไรก็ได้ดิฉันยังเป็นคนหาติวเตอร์ออนไลน์ให้ว่าลองดูซิ คุยแล้วชอบไหมอะไรยังไงให้เรียนออนไลน์ไปก่อนอย่างน้อยได้พื้นฐานภาษาเด็กเนี่ยมาถึงที่นี่แล้วมันจะไวค่ะ เดือนสองเดือนก็รู้ถ้าพอมีพื้นฐานมาบ้าง เดี๋ยวก็พูดได้เดี๋ยวก็เข้าใจเดี๋ยวก็เด็กจะไวมาก ดิฉันแนะนำโรงเรียนนานาชาติโรงเรียนหนึ่งให้เป็นโรงเรียนนานาชาติที่เจ้าหน้าที่ต่างชาติที่ต้องเข้ามาใน Parlement européen น่าจะอยู่ที่ซัสบูร์กนั่นแหละค่ะถ้าดิฉันจำไม่ผิดมีเจ้าหน้าที่ต่างชาติ เอ่อที่ต้องมาเหมือนกับเจ้าหน้าที่สถานทูตอะไรอย่างนี้ค่ะที่ต้องที่ต้องไปอยู่ก็จะส่งลูกเรียนนานาชาติโรงเรียนโรงเรียนอย่างนี้ไปอันนี้ก็เหมือนกัน แต่ทนายตั้มบอกว่าคุณอ้อยอยากให้เรียนโรงเรียนโรแบร์ชูมาอินเตอร์เนชั่นแนล ดิฉันก็ไปหาให้ส่งเมลให้คุยให้ว่าจะต้องอะไรยังไงต้องติดต่ออะไรยังไงบ้าง เจ้าหน้าที่ก็ถามมาคำหนึ่งว่าเด็กยังเป็น mineur อยู่เนี่ยมาเนี่ยพ่อแม่เข้ามาด้วยไหม ดิฉันตอบว่าฉันเป็นเพื่อนกับพ่อแม่และพ่อแม่เขาไม่คล่องภาษาฝรั่งเศสก็เลยช่วยให้ถามก่อนว่าจะต้องเข้าทางไหนติดต่ออะไรยังไง ดิฉันก็เลยบอกไปว่า พ่อแม่ไม่ได้มาด้วยแต่จะมีพี่เลี้ยงมาแล้วก็จะมีญาติ มีคนรู้จักทางฝรั่งเศสที่จะรับรองเป็น เป็นตัวแทนของผู้ปกครองให้เด็กดิฉันไม่ได้ใช้คำไหนไม่มีการพูดคำไหนว่าคนนี้จะเป็น แม่บุญธรรมของเด็กไม่ค่ะ แต่ที่คุยกับทนายตั้มก็คือว่าจะมีการ ทำให้เป็นแบบฟอร์มว่าจะมอบอำนาจ การเป็นผู้ปกครองเป็นตัวแทนของผู้ปกครองในฝรั่งเศสของเด็กคนนี้ ให้กับอ้อยมีแค่นั้นจริงๆค่ะ ทีนี้มาพูดถึงกฎหมายฝรั่งเศสที่อ้อยอ้างว่าตามกฎหมายฝรั่งเศสเนี่ยถ้าเรามีลูกของเราเองอยู่แล้วเราจะรับลูกบุญธรรมต้องถามความเห็นของลูกไม่มีกฎหมายข้อไหนระบุไว้อย่างนั้นนะคะ พ่อกับแม่คนที่อ้อยจะต้องถามความเห็นน่าจะเป็นสามีที่จด ถูกทะเบียน จดกันถูกต้องตามกฎหมาย คนที่อ้อยจะต้องถามคนที่ต้องยินยอมก็คือสามีคือคุณดาวิด แต่ลูกเนี่ย ไม่จำเป็น ขึ้นอยู่ที่ว่าศาลจะเรียกถามไหม เวลาคุณจะเป็นรับใครเป็นบุตรบุญธรรมต้องให้ศาลสั่งว่าคุณรับ ได้หรือไม่ได้ คุณต้องไปยื่นขอต่อศาล คุณต้องใส่อะไรหลายๆอย่างไปใส่ข้อมูลของคุณไปศาลอาจจะมองว่าเอ๊ะคุณมีลูกอยู่แล้วนี่ทำไมคุณถึงอยากรับเด็กคนนี้ล่ะ อาจจะมีการเรียกคุยอะไรอย่างนี้ว่าเด็กคนนี้เด็กลูกของคุณจริงๆมีความเห็นยังไงแต่อย่าลืมว่าลูกของอ้อยเนี่ยไม่ใช่ลูกที่อยู่ในบ้านไม่ใช่เด็กๆนะคะ ดูเหมือนจะ น่าจะอายุยี่สิบสี่คือบรรลุนิติภาวะแล้ว ไม่ได้ถูกเลี้ยงดูอยู่กับอ้อยเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีส่วนอะไรมาเกี่ยวข้อง ไม่มีกฎหมายข้อไหนในฝรั่งเศสที่บังคับพ่อแม่ว่าถ้าคุณอยากจะรับบุตรบุญธรรมคุณต้องให้ลูกคุณให้ความเห็นยินยอมก่อนไม่มีค่ะ แต่คู่สมรสอาจจะมี มีคนหลายคน เขาบอกว่าเขาจะขอรับบุตรบุญธรรม โดยที่ถ้าสามีไม่ยินยอมเขาจะขอรับในนามของเป็นเขาเป็นยังเป็นนางสาวอยู่ได้หรือไม่ให้เด็กใช้นามสกุลของเขาเหมือนขอรับคนเดียวได้ไหมมันจะมีข้อปัญหาอย่างนี้แต่การที่จะบอกว่ากฎหมายระบุบังคับว่าต้องถามลูก แล้วที่สำคัญคือ ลูกคุณอ้อย น่าจะถือสัญชาติเยอรมัน ไม่น่าจะถือสัญชาติฝรั่งเศส คนที่อยู่ที่นี่นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ๆคือสิ่งที่คุณอ้อยอ้างว่าเป็นเรื่องของข้อกฎหมายเลยรับลูกตั้มไม่ได้ ตรงนี้ไม่เป็นความจริงค่ะไม่มีกฎหมายตามที่คุณอ้อยกล่าวอ้าง
แต่เมษาหกหกเนี่ยเราเลิกจ้างเขาเป็นที่ปรึกษากฎหมายเลย
มีนา
มีนาหกหก
อืม
วันที่หนึ่งมีนาหกหกจ่ายเป็นวันงวดงวดสุดท้ายค่ะ
โอเค
แต่ตอนนั้นก็ยังดีกันอยู่ก็คือ
ดีกันค่ะดีกัน
เลยเลยอืมก็เลยยังยังให้ยังให้เป็นคนแบบว่าก็เลยเสนอว่าจะเอาลูกไป
ก็คือ
ใช่
เป็นลูกบุญธรรมใช่ไหม
ที่ ที่เราไม่ได้จ่ายค่าที่ปรึกษาก็เพราะว่าการไปเที่ยวของเขาอะทั้งครอบครัวมันมากกว่าค่าจ้างนะ
อืม
ไปครั้งละสามล้านสี่ล้าน
นิวยอร์กก็เยอะฟินแลนด์ก็เยอะทุกทริปทริป
นิวยอร์กนี่ก็ สามสี่ล้านนะคะ
ค่ะเมื่อไหร่สองสาวนี่นะคะ ถูกปานเทพประสนธิปล่อยให้พูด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 โดยเฉพาะน้อยที่พูดมากกว่าอ้อยแล้วน้อยจะใช้คำว่าเรา กุญแจบ้านเราก็ให้เราเปิดบ้านเราอย่างนู้นเราอย่างนี้นั่นก็คือน้อยกำลัง เอาตัวเองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ เศรษฐีนีอ้อย เป็นคนที่ตอบแทนอ้อยรู้ทุกเรื่องมีทุกอย่างพูดแทนหมด แล้วมีสีหน้าที่ค่อนข้างจะเข้มข้น กว่าอ้อยในการพูดถึงว่าเป็นเพราะสิทธาเป็นเพราะสิทธาทำงานไม่คุ้มค่าจ้างเป็นเพราะสิทธาอย่างนู้นอย่างนี้ในเรื่องการยกเลิกสัญญาจ้างเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเขา เลิกจ้างก็คือเลิกจ่ายเป็นเงินเดือนตอนเดือน ครั้งสุดท้ายคือมีนาปีหกหก คือตั้งแต่เมษาหกหกก็ไม่ได้จ่ายเงินเดือนแล้วซึ่งตรงเนี้ยตรงกัน กุมภาหกหกเอาเงินให้ตั้มเจ็ดสิบเอ็ดล้าน โดยที่ตั้มบอกว่ามีการคุยกันว่าจะไม่จ่ายเป็นเงินเดือนแล้วแต่จะให้เงินก้อนไป เธอจะไปลงทุนไปอะไรไปนั่นของเธอเองหลังจากนั้นงานที่เธอจะได้จากฉันก็จะเป็นจ็อบๆไปแต่จะไม่จ่ายทุกเดือน แล้วก็เป็นไปตามนั้นให้เงินแล้วก็ หยุดการจ่ายเงินเดือน โดยที่มีการพูดว่า ตอนนี้งานกฎหมายมันมีอะไรให้ปรึกษาไม่มากแล้วเอาเป็นจ๊อบๆไปละกัน แต่ฟังจากน้อยวันนี้ก็คือว่าเหมือนกับทำ ไม่คุ้มค่าข้าวสุก ทำงานไม่คุ้มเงินเดือน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ค่าดูแลแพงมากไปเที่ยวตั้งเท่านั้นตั้งเท่านี้อย่าลืมว่าน้อยก็ไปด้วย หรือมีบางครั้งน้อยไม่ได้ไปเลยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า โดยอ้อยก็เสริมมาว่าไปนิวยอร์กก็ตั้งเท่านั้นเท่านี้ไปนู่นไปนี่ อันนี้ต้องถามว่าคุณเสนอให้เขาหรือเขามาขอถ้าเขามาขอ แล้วคุณให้มันก็เป็นการให้โดยเสน่หาไหมวันนี้มานั่งนึกว่าเขา กินใช้เปลือง ต้องจ่ายให้เขาเยอะ ก็เลยเลิกจ้างเลิกให้เงินเดือนแต่อย่าลืมว่ามันย้อนแย้งนะคะ มันย้อนแย้งเพราะว่า คุณบอกว่าที่เลิกจ้างเขาเพราะว่าค่าใช้จ่ายเขาเยอะ เดี๋ยวต้องจ่ายให้ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ แต่ปลายปีหกหกคุณก็ยังจ่ายให้เขาไปฟินแลนด์ โดยมีอ้อยไปรอรับ แต่ประหลาดใจว่าทำไมน้อยไม่ไปด้วย แล้วน้อยก็โทรไปดักล่วงหน้า ว่ามีปัญหากับตั้มอย่างงู้นอย่างนี้ พอกลับจากฟินแลนด์ถึงได้ปีหกเจ็ดถึงได้มายกเลิกสัญญากัน ไอ้ที่ว่าจะจะจ้างจะอะไรยังไงเนี่ย ยกเลิกหมดอะไรก็ยกเลิกหมด เพราะเริ่มรู้สึกไม่ดี แต่ตั้งแต่ปีหกหกคุณเหมือนกับว่าไม่ไว้ใจว่าทำงาน ไม่คุ้มกับเงินเดือนที่ได้ แต่คุณดูนะคะ หยุดเมษาหกหก ก่อนหน้านั้นให้เงินมาแล้ว พฤษภาให้ทำอะไรออกแบบโรงแรม ให้จ็อบโรงแรมทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบล้าน ในการที่จะสร้างโรงแรมไปให้ไปรับงานมาตั้งแต่ออกแบบก่อสร้างคุมก่อสร้างทุกอย่าง เจรจาซื้อที่ดินก่อนหน้านั้นทำอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว จ็อบโรงแรมก็ให้เขา สิงหาแล้วมาสามสิบเก้าล้านอยากจะจ้างเฉินคุณสองล้านจะส่งให้ก็มาปรึกษากับตั้ม สิงหาเปลี่ยนพินัยกรรมจากฉบับที่หนึ่งเป็นฉบับที่สอง เปลี่ยนเพราะอะไร เปลี่ยนเพราะว่าพินัยกรรมฉบับที่หนึ่งมีสามีของเขาเซ็นเป็นพยานแล้วมันใช้ไม่ได้ตามกฎหมายฝรั่งเศสหรือเปล่า เห็นบอกว่าข้อมูลทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยกเว้นว่ามีการเพิ่มเติมก็คือให้ทนายตั้มเป็นผู้จัดการมรดก ตรงเนี้ยคุณพูดพูดกัน คุณไม่ได้บอกเลยว่าเขาแอบเข้ามาเป็นเอง หรือพยายามจะพูดให้คนคิด แต่ตัวเองไม่พูด เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนขอให้เขาเข้ามาเป็น แต่พูดลอยๆว่าให้คนคิดว่าไอ้ตั้มคิดจะฮุบสมบัติ ถ้ามันไม่เป็นจริงตอนนั้นตัวเองเป็นคนขอให้พูดตัวเองก็จะบอกว่าฉันไม่ได้พูดเลยนะ คนฟังเขาไปคิดเองนะ จริงไหมคะ แต่สิ่งที่ฉันจะชี้ให้เห็นก็คือว่าคุณพูดเหมือนกับว่าคุณไม่ไว้ใจการทำงานว่าตั้มทำงานไม่มีประสิทธิภาพ ก็เลยไม่ให้เงินเดือน แต่หลังจากนั้นเรียกใช้เขาไปกี่งาน เขียนแบบโรงแรมเก้าล้าน แล้วสิงหาก็ยังมามีการไปวางใจให้ไปซื้อรถ แล้วก็ไม่ได้โอนเงินผ่านอ้อยด้วยนะ โอนผ่านตั้มโดยตรง ให้ตั้มเป็นคนไปจ่ายเลยที่โชว์รูม นั่นคือไม่ไว้ใจแล้วทำไมคุณถึงใช้งานเขาหัวปักหัวปั๊มขนาดนั้น จริงไหม ยังมีการพูดคุยยังมีอะไรกันดี แต่ทางหนึ่งทางเลขาบอกว่ากินไม่ดีแล้วทำงานไม่ดี ความจริงมันคืออะไรกันแน่คะ
แล้วทำไมเราถึงไม่ไป
กลัว
ตอนนั้นเริ่มกลัว
เพราะมันเป็นน้ำที่แบบเขาบอกน้ำมันเป็นแพมันเป็นอะไรเงี้ย มันจะต้องแบบไปแบบเหมือนแบบเราเราไปแบบ ความลำบากเราจะไม่อยากจะไป
มันรู้สึกยากลำบาก
มันยากลำบาก
ก็เลยปฏิเสธ
ก็เลยปฏิเสธ
ตอนนั้นไม่มีความคิดกลัวว่าเขาจะทำอะไรเรา
ไม่มีความคิดไม่ไม่มีความคิดอะไรไม่ได้คิดตรงนั้น
แล้วตอนวันนี้
ตอนนี้ก็พอรู้รู้มาหลายๆคนใกล้ชิดที่เขาใกล้ชิดแล้วก็รู้สึกกลัว
ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับเขาชวนเรายังไงแล้วก็เขาบอกว่ายังไง
เขาชวนพี่อ้อยแต่พี่อ้อยชวนพี่พี่ไม่ไปหรอกพี่กลัวพี่ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอะไรพี่ไม่ไปเพราะว่าเขาบอกว่าจะได้รู้จักคนใหญ่คนโตอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเดือนไหนครับ
ประมาณ
หกหกใช่ไหม
หกหก
หน้าร้อนปีหก
ใช่ค่ะหน้าร้อนปีหกหกเพราะตอนนั้นยังดีกันอยู่นะคะไปมาหาสู่กันไปที่บ้านเขามีกุญแจบ้านพี่อ้อยด้วยนะคะ
หน้าร้อนปีหกหก
อืม
ปั๊มให้หมดเลยมีกุญแจหนึ่งทุกอย่างมีครบหมดเขาอยากไปตอนไหนวันเสาร์อาทิตย์พาลูกไปพี่ก็ให้เขาเปิดเข้าไปนอนได้ใช่ค่ะ
ที่ปากช่องบ้านที่ปาก
ตอนนี้เอาคืนหมดแล้วนะคุณแจ
เปลี่ยนกุญแจใหม่
เปลี่ยนกุญแจค่ะ
ค่ะท่อนนี้ที่ฉันอยากให้ฟังก็คือว่าผู้หญิงสองคนนี้จะเป็นตัวเชื่อมโยงทุกครั้งนะคะในสมัยที่มีนักการเมืองเป็น สมศักดิ์หรืออนุทินเนี่ยก็จะมีการพยายามพูดกันว่าตั้มจะพยายามจัดฉากให้อ้อยได้ไปเจอกับนักการเมืองเพื่อสร้างสมความน่าเชื่อถือว่าจะสามารถทำหวยทำสลากออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้ซึ่งดิฉันได้แย้งไปแล้วว่าคุณให้เงินเข้ามาก่อนแล้วนะคะคุณให้เงินเข้ามาเดือนกุมภาแต่คุณไปเจอพวกเนี้ยเดือน พฤษภามิถุนาคือหลังเลือกตั้ง ไปแล้วนิดนึง ตอนนั้นเขาก็บอกเองว่าเขายังไม่รู้จะมีอำนาจหรือเปล่าสิ่งที่ดิฉันย้อนหลังให้ฟังก็คือว่า จะใช้ผู้หญิงสองคนนี้ในการพูดไปเรื่อยๆให้โยงทนายตั้มกับเรื่องราวของการเมือง โดยเฉพาะโยงกับบิ๊กโจ๊กการที่น้อยออกมาพูดว่าพี่ไม่อยากไปยุ่งเรื่องการเมืองพี่ไม่อยากไปนั่นไปนี่ มันทำให้คนไปตั้งคำถามจ่อไมค์กับโจ๊กว่าโจ๊กนัดจะไปเจออะไรอย่างนี้หรือเปล่ากลายเป็นทนายตั้มแอบอ้างโจ๊กให้ผู้หญิงสองคนนี้ฟัง โจ๊กก็เลยต้องออกมาตีตั้มอีกทีหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เพื่อที่จะบอกว่าใครๆก็ไม่เอาตั้ม โจ๊กไม่เอาคนนั้นคนนี้ไม่เอานู่นนั่นนี่ใครที่มาอยู่ใกล้ตั้มจะต้องโดนเรื่องราว มีนักข่าวไปเบียดไปจ่อเพื่อที่จะถามนะคะและจะทำให้เขาเหมือนกับว่าไม่กล้า แสดงตัวหรือไม่กล้าเป็นมิตรกับตั้ม เพื่อให้มองว่าตั้มถูกโดดเดี่ยวนี่ลูกน้องเก่าหรืออะไรยังไง เขาไปทำมาหากินที่อื่นนักข่าวก็พากันไป จะไปรอไปสัมภาษณ์เขาที่ทำงานไม่ได้นึกว่าเขาอาจจะมีปัญหากับที่ทำงานแล้วถ้าพวกคุณไป รบกวนเขาอย่างนี้พอเขาให้สัมภาษณ์ไม่ได้หรือมีปัญหานู่นบุกไปหาพ่อแม่เขา ไม่ได้นึกถึงว่าคนแก่จะตกใจอะไรขนาดไหนคุณมีพ่อมีแม่ นึกถึงบ้างเขาก็ต้องทำมาหากิน จะไป คือคือจะไปเป็นอันธพาลไปข่มขู่เขาทำไมคุณอาจจะไม่ได้ข่มขู่อะไรแต่พอคุณเป็นสื่อคุณมีไมค์คุณมีกล้องคุณมีอำนาจเหนือเขาชาวบ้านปกติเขากลัวค่ะ ไม่เหมือนผู้หญิงสองคนนี้ที่มีคุณสนธิเป็นเทวดาอารักขาจะพูดอะไรก็ได้ พูดแล้วจริงไม่จริงเดี๋ยวแค่บอกว่าลืมลืมไปอย่างยายน้อยมาพูดถึงเรื่องจีนเทาตอนนี้ไม่พูดถึงอีกเลยฮะอีน้อยมึงไม่จีนเทาอีกละอีหอยหลอด จีนเทาอีกไหมคะ ตอนนี้มาเหมือนกับตั้มเลี้ยงเสียข้าวสุกทำงานไม่คุ้มอย่างนู้นอย่างนี้ไม่อยากจะไปยุ่งเรื่องการเมือง คุณมีหลักฐานไหมในการพูดที่ว่าตั้มเอานักการเมืองมาอวดมีอะไรอย่างนู้นอย่างนี้มีหลักฐานไหมคะ พูดไปเรื่อยมีหลักฐานไหมคุณสองคนนึกจะนั่งพูดนั่งเมาอะไรต่อหน้ารุกขเทวดาของคุณคุณก็พูดไป เดี๋ยวพอมันไม่ใช่มันเริ่ม ไม่ชัด ปานเทพก็จะออกมาบอกเองว่าลืมไปเหอะอย่าพูดถึงเลย จริงๆนะคะไอ้เรื่องสแกมมงสแกมเมอร์ที่คุยกับเฉินคุณ อ้อยน่าจะเอาออกมาว่าคุณเริ่มคุยยังไงจริงๆ แต่ตอนนี้มันกลายออกมาว่าเป็นทีมตั้มทั้งหมด ทำไอจีหลอก จากลูกน้องคนสนิทชื่อบอใบไม้ที่เก่งมาก ไม่มีใครนึกถึงคนอื่นนอกจากเจ้าเบียร์ ความจริงอยู่ตรงไหน ผู้หญิงสองคนนี้ อย่าคิดว่า มอบอำนาจให้สนธิแล้ว สนธิรับอำนาจในการ ทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นรับผิดแทนอ้อย ถ้าในสิ่งที่อ้อยพูดในคดีที่อ้อยทำ มีการให้การเท็จเบิกความเท็จ ทำหลักฐานเท็จอะไรเท็จขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ คนที่จะรับความผิดรับเรื่องเท็จอันนั้นไม่ใช่สนธิแม้ว่าคุณจะเขียนหนังสือมอบอำนาจให้เขาแต่เป็นตัวคุณเองนะคะพอถึงวันนั้นอย่าทำกับสนธิเหมือนกับที่ทำกับตั้มนะคะ อย่าไปเที่ยวพูดว่าจ่ายให้แล้วไม่คุ้มค่าไม่นั่นไม่นี่ เพราะก่อนหน้านั้นอ้อยก็ เชื่อใจในตั้ม ให้ทำทุกอย่างวันนี้ก็มาเชื่อใจสนธิ ถ้าวันไหนถึงคิว สนธิอย่าร้องนะคะ
สุดท้ายเราตัดสินใจยกเลิกพินัยกรรมฉบับนี้ใช่ไหมครับ
เรายกเลิกเลยค่ะ ยกเลิก ที่กลับมา
ยี่สิบเจ็ดมกราสองห้าหกเจ็ด
กลับมายี่สิบ
ยี่สิบเจ็ด
ทำ
ใช่ไหม
มกราคมสองห้า
ค่ะทำใหม่หมดเลย
ที่เรามาทำใหม่ทำใหม่หมดเลยอะ
แล้วทำที่ไหนครับ
อำเภอ
ทำที่อำเภอปากช่อง
ไม่ทำกับทนายตั้มแล้ว
ไม่ทำ
มาทำก็
ตอนตอนนั้นมีเรื่องกันแล้ว
มีแล้วค่ะ
เขาให้ฉบับเดิมเราไหม
นอนค่ะ
ไม่ให้ค่ะ
พินัยกรรมตอนนี้ก็ยังไม่ให้
ไม่ได้ค่ะเขาบอกว่าเขาบอกพี่อ้อยว่า
เขาบอก ทำลายหมดแล้ว
ทำลายแล้วแต่เราไม่เห็นการทำลายของเขาเราก็เลยจะขอ
อืม
เขาก็บอกว่าทำลายแล้ว
อืม
แต่เขาไม่รู้ว่าพี่ไปทำใหม่แล้วไง
ตอน
การมาถึงเรื่องสุดท้ายเรื่องพินัยกรรมเนี่ยนะคะ การที่เขาพยายามจะพูดว่าทนายตั้ม ไม่ยอมคืนพินัยกรรมฉบับที่สองให้แม้ว่าจะทำหนังสือเรียกร้องไปโดยอ้างว่าได้ทำลายทิ้งไปแล้วดิฉันได้เอาตัวจุดพินัยกรรมหนังสือที่ทวงเนี่ยและหนังสือที่ทนายตั้มตอบมาอ่านให้ชัดๆแล้วนะคะ ทนายตั้มยืนยันว่าพินัยกรรมฉบับที่สองเขาไม่มีคู่ฉบับอยู่เพราะเขาส่งไปให้อ้อยเซ็นและอ้อยก็จะเอาไปแปลเป็นภาษาฝรั่งเศส เขาส่งไปให้อ้อยเซ็นอ้อยจะไปแปลภาษาฝรั่งเศสเนี่ยหลังจากนั้นอ้อยไม่ได้ส่งคู่สัญญา ที่เซ็นแล้วเอามาให้เขาถือไว้ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีฉบับที่สองอยู่ในมือ แม้ว่าตัวพินัยกรรมจะบอกว่ามีทำเป็นสองฉบับอันหนึ่งตั้มถืออันหนึ่งอ้อยถือ แต่อ้อยไม่ได้ส่งคู่ฉบับคืนมาที่ตั้มเพราะฉะนั้นตั้มก็บอกว่าเขาไม่ได้ถือตัวนี้อยู่ ส่วนพินัยกรรมฉบับอื่นๆที่ทำก่อนหน้านั้นได้ทำลายไปแล้วนั่นหมายถึงฉบับที่หนึ่งค่ะ ตัว น้อยเองบอกว่าตั้มไม่รู้ว่าไปทำฉบับที่สามแล้วเพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ว่าไปทำฉบับที่สามตั้มจะไปทำลายฉบับที่สองทำไม ในเมื่อพินัยกรรมถือฉบับล่าสุด เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าทำลายไปแล้วคือฉบับที่หนึ่งค่ะ เพราะตั้มรู้ว่ามีการทำฉบับที่สองไปแล้วเพราะไปทำกับตั้มแต่ฉบับที่สามเขาไปทำกันยี่สิบเจ็ดมกรา และไปทวงตั้มหนึ่งกุมภาตั้มตอบมายี่สิบเอ็ดกุมภาอันนี้ปีหกเจ็ดทั้งหมดนะคะ ตั้มก็แจ้งมาว่าเอกสารอะไรก็คืนไปให้หมดแล้วแต่ไอ้คู่สัญญาไอ้คู่พินัยกรรมอันเนี้ย เขาไม่ได้มีถือไว้เพราะอ้อยไม่ได้ส่งให้ส่วนฉบับอื่นๆได้ทำลายไปหมดแล้ว ตรงนี้ทุกคนก็จะเอามาพูดว่ามึงทำลายไปโดยที่มึงยังไม่ได้ไปขออนุญาตเขาพินัยกรรมเขาหมายถึงฉบับที่หนึ่งไม่ใช่ฉบับที่สองค่ะ ฉบับที่สองตั้มไม่ได้ทำลายเพราะไม่มีอยู่ในมือ ไม่มีคู่ฉบับอยู่ในมือ จะมีก็จะมีแต่ไฟล์เท่านั้น ส่งไฟล์ไปให้อ้อยเซ็นส่งไปเป็นไฟล์ให้อ้อยเซ็นอ้อยเซ็นแล้ว ก็น่าจะคืน กลับมาให้ตั้มเพื่อที่ตั้มจะได้เซ็น แล้วก็จะได้มีครบถ้วนกันหมดทั้งสองคน แต่ปรากฏว่าอ้อยไม่ได้ส่งคืนให้ตั้ม ตั้มมีแต่ไฟล์ แต่ไอตัวคู่ฉบับอะไรเนี่ยมันไม่มีไอตัวที่อ้อยเซ็นมันไม่มี เพราะอ้อยจะเอาไฟล์ไปแปลพินัยกรรมให้เป็นภาษาฝรั่งเศส ตรงนี้ในใบถ้าทุกคน อ่านอย่างแล้วก็จำเมื่อวานนี้ฉันเอามาอ่านให้ฟังแล้วจะเข้าใจตามกันตรงนี้ว่าตั้มไม่ได้บอกว่าตัวเองทำลายพินัยกรรมฉบับที่สองแต่บอกว่าที่ส่งคืนฉบับที่สองไม่ได้เพราะตัวเองไม่มีตัวนั้นอยู่ในมืออ้อยไม่ได้ส่งคืนมาแต่ที่ทำลายไปเป็นพินัยกรรมฉบับที่หนึ่ง ตั้มไม่เคยรู้ว่ามีการทำฉบับที่สาม